สวัสดีครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมฟอร์มหลังศึกมวยไทยเจ็ดสีนัดประจำวันอาทิตย์ที่ 27 กันยายน 2558 นะครับสดตรงจากวิกหมอชิดสนามมวยช่อง7สีครับเริ่มแข่งขันและถ่ายทอดสดเวลาเดิมครับ 12:50 น.โดยประมาณครับจากวิกหมอชิดครับสนามมวยช่อง7สีครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมน้ำหนักที่จะทำการแข่งขันครับคู่ที่1ครับเปิดหัวของรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นเพชรไพรินทร์ศิษย์นายกทวีปตะพงศ์พบทางด้านคู่ชกฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านแสนทนงสอยิ่งเจริญการช่างต่อยกันที่พิกัด118 ปอนด์คู่ที่2ครับคู่ค้ำของรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นน็อตใหม่อนิตยาพรพบทางด้านคู่ชกฝ่ายน้ำเงินก็เป็นยอดอาคมสอสริญญาพิกัดนะครับ122 ปอนด์
คู่ที่ 3 นะครับ เป็นการพบกันระหว่างกุมารเงินลูกมะขามหวานในพิกัด 128 ปอนด์พบกับน้องบีศิษย์สารวัตรจิรพงศ์ครับพิกัด 128 ปอนด์
4ครับคู่เอกนำรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นแลมโบ้เพชรโพขาวพบทางด้านคู่ชกครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็น4มนุษย์สอสริญญาพิกัด140 ปอนด์ครับต่อยเป็นคู่ที่4คู่เอกนำรายการครับคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดครับมาดูมวยคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของรายการครับเป็นการพบกันครับระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นทางด้านเพชรไพรินทร์ศิษย์นายกทวีปตะพงศ์พบทางด้านคู่ชกฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านแสนทนงสอยิ่งเจริญการช่างคู่นี้นะครับจะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก118 ปอนด์เป็นคู่ที่1ครับคู่เปิดหัวของรายการมาดูมวยคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของรายการนะครับมาดูทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นทางด้านเพชรไพรินทร์ศิษย์นายกทวีปตะพงศ์เป็นมวยประเภทจังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่านะครับศอกรุนแรงมีฮึดมีสู้นะครับตะบรอดบูสู้ดีครับหัวจิตหัวใจสู้ยัน5ยกครับการยืนระยะท้ายๆมั่นคงแข็งแรงวงในไล่แขนขวางค้ำดันแทงปั๊มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงครับการยืนระยะแข็งแกร่งแข็งแรงมั่นคงครับหัวจิตหัวใจบูสู้เกิน 100% 3 ฟอร์มหลังชนะคะแนนก้องบุรพาสจหลายปาจีนเมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2558 ที่จังหวัดระยองชนะคะแนนซื่อสัตย์แปะมินบุรีเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2558 ที่เวทีมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายไปชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 4 สิทธิศักดิ์กีฬาสปอร์ตเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2558 ที่เวทีมวยลุมพินีครับ มาดูทางด้านคู่ชกครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านแสนธนงสอยิ่งเจริญการช่างเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครับเตะต่อยหมัดแทงเข่านะครับศอกรุนแรงดักเตะดักแทงเก่งครับประเภทวงในไล่แขนขวางค้ำดันแทงดันเสียบนะครับแต่ว่าหลักเหลี่ยมวงในเนี่ยประเภททีต่อทีโดนต่อโดนนะเข่าต่อเข่าหลักเหลี่ยมวงในเข่าในนี่ดูว่าเป็นรองทางด้านคู่ชกนะครับแต่ว่าได้เปรียบสภาพแวดล้อมหน้าเสือเสียงเชียร์นะครับซ้อมอยู่กับคนจัดนะครับประเภทหลักเหลี่ยมจังหวะฝีมือวงนอกเนี่ยดีกว่าครับดักเตะดักต่อยนะครับมีศอกสลับนะครับ ยืนมวยนิ่งนะครับ IQ สมองมวยดีแต่ว่าวงในนะครับ โดนต่อโดนทีต่อทีเนี่ยระยะท้ายๆนะครับต้องวัดกันต้องดูที่การยืนระยะนะครับ แต่ว่าจะได้เปรียบสภาพแวดล้อมเสียงเชียร์ครับ3ฟอร์มหลังชนะคะแนนขาวสดสอเตชะพันธ์เมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2558 ที่ช่อง7สีแพ้คะแนนโชติช่วงพุ่มพันธุ์ม่วงเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2558 ที่สนามมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายครับไปชนะคะแนนดาราชัยสอเตชะพันธ์เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2558 ที่เวทีมวยอตก3ครับจังหวัดนนทบุรี มาดูมวยคู่ที่2นะครับคู่ค้ำของรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงครับก็เป็นน็อตใหม่อนิตยาพรพบทางด้านคู่ชกฝ่ายน้ำเงิน ก็เป็นทางด้านยอดอาคมสอสบริญญาคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด 122 ปอนด์เป็นคู่ที่2นะครับคู่ค้ำของรายการครับ มาดูมวยคู่ที่2ครับคู่ค้ำของรายการมาดูทางด้านฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับก็เป็นทางด้านน็อตใหม่อนิตยาพร เป็นมวยประเภทนะครับจังหวะฝีมือดีนะครับเตะต่อยหมัดแทงเข่านะครับมีศอกระยะประชิดอันตรายรุนแรงครับ วงในครับ ไล่แขนขวางค้ำดันแทงดันเสียบนะครับไล่แขนขึ้นคอเก่งนะครับมีเข่ายัดเข่ากระทุ้งเสริมนะครับประเภทจังหวะฝีมือวงนอกเนี่ยดักวางแข้งแทงเข่านะมีหมัดมีศอกสลับ นะครับถือว่า เตะหนักต่อยแรงศอกอันตรายครับอาวุธแม่นอาวุธคมนะครับต้นๆความเป็นมวยในฉลาดกว่านะครับ สมองมวย IQ มวยต้นๆเนี่ยดีกว่าครับ จังหวะหลักเหลี่ยมวงในมีไล่แขนปั้มรัดมัดตีสู้ครับอยู่ที่การยืนระยะนะครับอยู่ที่การเตรียมตัวฟิตซ้อมนะครับผม3ฟอร์มหลังชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่3ดาวโรจน์จิตเมืองนนท์เมื่อวันที่31พฤษภาคม 2558 ที่เวทีมวยอตก3จังหวัดนนทบุรีชนะคะแนนเพชรนิรันดาบรันสารคามเมื่อวันที่5กรกฎาคม 2558 ที่เวทีมวยอตก3จังหวัดนนทบุรีครับครั้งสุดท้ายครับ แพ้คะแนนให้กับศรีอุทัยสิทธิ์สจเปียกอุทัยเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2558 ที่เวทีมวยอตก3จังหวัดนนทบุรีครับได้รองแชมป์มวยรอบเกรกคูครั้งที่ 1 ครับ มาดูทางด้านคู่ชกครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านยอดอาคมสสปริญญา ก็เป็นมวยประเภทครับ จังหวะดักเตะดักต่อยนะครับแต่ว่าประเภทนะครับอาชีพหลักๆก็ประเภทเข่าในครับวงในปั๊มรัดมัดตีบูดุดันนะครับเหนียวแน่นนะครับเสียบเข่าแรงไล่แขนนะครับกดไล่แขนขึ้นคอนะครับกดลงมาแทงกดลงมาเสียบนะครับถือว่าเป็นอาชีพหลักอาชีพถนัดครับวงในหายห่วงครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับ จังหวะฝีมือวงนอกมีหมัดมีศอกนะครับเสริมต่อยได้หนักแรงนะครับเตะต่อยหนักหน่วงรุนแรงมีศอกเสริมระยะประชิดนะครับ ก็ดูว่าหลังจากจบมวยรอบไปนะ ออกจากมวยรอบไปเนี่ยดูว่ากลับมานะครับอีกครั้งหนึ่งเนี่ยโอ้โหปล่อยน้ำหนักขึ้นมา122อ่ะนะครับก็ดูว่าเร่งขึ้นไม่ขึ้นนะครับสำหรับยอดอาคม3ฟอร์มหลังครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่3 9เหลี่ยมวอปัญญาไวเมื่อวันที่22 กุมภาพันธ์ 2558 ที่ช่อง7สีชนะคะแนนแก่นสวนสสิประภายิมเมื่อวันที่22 มีนาคม 2558 ที่ช่อง7สีครั้งสุดท้ายครับแพ้คะแนนให้กับเฉียบขาดปอพงสว่างเมื่อวันที่3 พฤษภาคม 2558 ที่ช่อง7สีครับ
คู่ที่3นะครับเป็นการพบกันระหว่างกุมารเงินลูกมะขามหวานในพิกัด 128 ปอนด์พบกับ น้องบีศิษย์สารวัตรจิรพงศ์ครับพิกัด 128 ปอนด์ มาดูคู่ที่3นะครับฝ่ายแดงเป็นกุมารเงินลูกมะขามหวานครับพิกัด 128 ปอนด์ เจ้ากุมารเงินนี่ก็ถือว่าเป็นมวยครบเครื่องครับอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับ เปิดเกมบู๊ทรหดครับบู๊สู้ดีครับมีป้อมรัดมัดตีครับ มีศอกคมนะครับเตะขาต่อยหมัดศอกสลับนะครับถ้าความทรหดอดทนในการปะทะไปแล้วนี่ก็ ดูว่าจะ เป็นรองนะครับของคู่ชกอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าเป็นมวยที่เข่าในเหนียวแน่นครับอาวุธหลากหลายกว่านะครับ มีขวางหน้าดันแทงปั้มรัดมัดตีกอดรัดมัดแทงนะครับอันนี้ก็สำหรับเจ้าฝีมือของเจ้ากุมารเงินลูกมะขามหวานนะครับ ฟอร์ม 3 ฟอร์มสุดท้ายนะครับก็ชนะคะแนนครับแสงศักดาตอหมอศรีเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2558 ที่เวทีรุมพินี แพ้คะแนนมาประลองสบุญยงยศครับ 17 พฤษภาคม 2558 ที่จังหวัดขอนแก่น แล้วก็มาแพ้ให้แก่ เจ้าเพชรเชียงยืนครับจิตเมืองนนท์ครับเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2558 ที่เวทีรุมพินีอันนี้ก็เป็นฟอร์มหลังของเจ้า กุมารเงินลูกมะขามหวาน มาดูทางฝ่ายน้องบีศิษย์สารวัตรจิรพงศ์ครับในพิกัด 128 ปอนด์วันนี้ก็เป็นฝ่ายน้ำเงินนะครับ น้องบีศิษย์สารวัตรจิรพงศ์ก็เป็นมวยอาวุธหนักแรงครบเครื่องครับเป็นมวยประเภทเตี้ยสั้นลำหนักนะครับเตะขาต่อยหมัดขว้างกระจกนะครับ เป็นมวยบูดุดันครับเดิน นะครับเดินเตะเดินต่อยเดินแทงนะครับ ต้นๆเนี่ยก็อาวุธเนี่ยครับสามารถรุ้นนับน็อกได้เลยนะครับโป้งป้างนับน็อกได้เลยนะครับเข่าในก็มีปั้มสู้นะครับมีฮึดนะครับมีสู้เหมือนกันนะครับแต่ว่า3ฟอร์มหลังนี่แหมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แพ้คะแนนเพชรสำโรงครับศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์ครับเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมครับที่ช่องเจ็ดสีแพ้คะแนนเพชรสำโรงนะครับ ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์ครับ14 สิงหาคมที่โคราชแล้วไฟสุดท้ายก็ไปแพ้คะแนนให้กับเจ้ามงคลเด็ดเล็กครับว.ปัญญาไวครับเมื่อ 6 กันยายนนะครับ 2558 ที่เวทีราชดำเนินที่ผ่านมานี่เองครับแต่ว่าน้องบีนี่แกเป็นประเภทมวยลำหนักครับต้นๆเนี่ยครับลุ้นนับนอกได้มีลุ้นนะครับต้นๆนะครับแต่ปลายๆก็ต้องดูที่การยืนระยะครับเพราะว่าเป็นมวยที่ไม่ชอบเข่าเท่าไหร่สำหรับน้องบีนะครับ
มาดูมวยคู่ที่ 4 นะครับ คู่เอกนำรายการ เป็นการพบกันครับระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นแลมโบ้เพชรโพขาว พบทางด้านคู่ชกครับฝ่ายน้ำเงิน ก็เป็นทางด้านสี่มนุษย์สอสบริญญา คู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนักนะครับ 140 ปอนด์เป็นคู่ที่ 4 คู่เอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีครับ คู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดครับ มาดูมวยคู่ที่ 4 นะครับ คู่เอกนำรายการครับ มาดูทางด้านฝ่ายแดงนะครับ ก็เป็นทางด้านแลมโบ้เพชรโพขาว เป็นมวยนะครับ ประเภทจังหวะฝีมือรูปร่างช่วงชกนะครับ สูงยาว จังหวะตั้งรับจับทางเก่งครับ ดักเตะดักต่อยนะครับ ดักวางแข้งแทงเข่า นะครับ ถือว่าเป็นลูกเก่งลูกถนัดนะครับ หมัดแรงศอกอันตรายครับ เข่าในเหนียวแน่นนะครับ แต่ว่า มาเจอมวยทรงนะครับ อย่างคู่ชกไฟนี้ต้องดูนะครับ การเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวมาอย่างไร แก้เกมมาอย่างไรนะครับ ประเภทหัวจิตหัวใจหายห่วงครับ จังหวะฝีมือดีนะครับ บูสู้ยัน5ยก วงในไล่แขนขวางค้ำดันแทงสู้นะครับ จังหวะฝีมือวงนอกเนี่ยนะครับ ดีกว่าแน่นอนครับ ตั้งรับจับทางมีหมัดมีศอกสลับนะครับนับน็อกได้นะครับ วงในไล่แขนปั้มตีสู้ครับ3ฟอร์มหลังแพ้คะแนนนนทกิจตอหมอศรีเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2558 ที่จังหวัดลำปาง ชนะคะแนนปานเพชรเกียรติเจริญชัยเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2558 ที่ราชดำเนิน ครั้งสุดท้ายครับไปแพ้คะแนนให้กับสถานฟ้าพุ่มพันม่วง เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2558 ที่ลุมพินีครับ มาดูทางด้านคู่ชกครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านสี่มนุษย์สอสริญญาครับเป็นมวยประเภทนะครับบูทรหดครับเดินเตะต่อยนะครับหมัดศอกรุนแรง ประเภทไม่สนเหลี่ยมสนเชิงครับ ประเภทเข่าในเหนียวแน่นนะครับบูอุตรุดนะครับลูกฮึดลูกสู้นี่ มีตลอดครับปลายมั่นคงแข็งแรงนะครับวงในปั๊มรัดมัดตีครับ หนักหน่วงรุนแรงแข็งแกร่งแข็งแรงครับการยืนระยะมั่นคงแข็งแรงนะครับ จังหวะวงนอกมีหมัดมีศอกนะครับมีแข้งหน้านะครับนำเสริมเข้าไปนะครับหัวจิตหัวใจบูสู้ยัน5ยกครับหายห่วง3ฟอร์มหลังชนะคะแนนศักดิ์สุรินทร์ไทเกอร์มวยไทยเมื่อวันที่9มิถุนายน2558ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี แพ้คะแนนปตทเพชรรุ่งเรืองเมื่อวันที่20มิถุนายน2558ที่จังหวัดพัทลุงครั้งสุดท้ายครับแพ้คะแนนมานะศักดิ์สจเล็กเมืองนนท์เมื่อวันที่2สิงหาคม2558ที่ช่อง7สีครับ